ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักและเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเรื่อยๆนิดหญิงสาววัยรุ่นที่อาศัยอยู่เพียงลำพังในห้องเช่าหลังเล็กข้างในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจากฟ้าแลบที่ส่องผ่านหน้าต่างเป็นระยะระยะนิดนั่งอยู่บนเตียงพยายามข่มตาหลับหลังจากวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงานแต่คืนนี้กลับรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนเหมือนมีบางสิ่งอยู่ในห้องของเธอ นิดพยายามปัดความคิดนี้ออกไปคิดว่าคงเป็นแค่จินตนาการของเธอเองแต่ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงดังเบาๆจากใต้เตียงเสียงนั้นเหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวเบาๆบางอย่างที่เธอไม่กล้าจินตนาการถึง หัวใจของนิดเต้นแรงเธอค่อยๆก้มลงมองใต้เตียงแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วเธอเริ่มหวาดระแวงความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้เธอควรนอนต่อไปไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีบางอย่างคืบคลานเข้าใกล้เธอมากขึ้น นิดตัดสินใจเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายที่โต๊ะข้างเตียงแล้ว ฉายลงไปใต้เตียงสิ่งที่เธอเห็น ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นตรงนั้นมีเงาดำขยับไปมาอย่างช้าๆเหมือนร่างบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดร่างนั้นมีดวงตาเล็กๆที่จ้องมาที่เธอเธอแทบไม่สามารถกระพริบตาได้มันเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและทันใดนั้นมันก็พุ่งขึ้นมาจากใต้เตียงด้วยความเร็ว นิดกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปในความมืดร่างนั้นดึงเธอลงไปใต้เตียงและในความมืดนั้นเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยือกของมันใกล้กับใบหน้าของเธอก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลงเหลือเพียงความมืดที่ปกคลุมทุกสิ่ง เมื่อรุ่งเช้ามาถึงห้องของนิดกลับเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครพบเธออีกต่อไปและเตียงของเธอกลับรู้สึกเย็นผิดปกติทิ้งไว้เพียงเงามืดที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงรออยู่รายต่อไป หลังจากนิดหายไปความเงียบงันและความเย็นยะเยือกยังคงปกคลุมห้องเช่าเล็กๆแห่งนั้น แต่ไม่มีใครสังเกตถึงความผิดปกติในตอนแรกหลายวันผ่านไปเพื่อนบ้านเริ่มสงสัยเพราะไม่ได้เห็นนิดออกจากห้องเลยพวกเขาจึงตัดสินใจแจ้งเจ้าของห้องเช่าให้มาดูสถานการณ์ วันหนึ่งเจ้าของห้องเช่าพร้อมกับเพื่อนบ้านสองคนเข้ามาในห้องพวกเขาพบว่าห้องของนิด ยังคงอยู่ในสภาพเดิมเครื่องใช้ทุกอย่างยังคงอยู่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือความวุ่นวายทุกอย่างดูเหมือนปกติยกเว้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกนิดๆอากาศในห้องหนาวเย็นผิดปกติแม้ว่าภายนอกจะเป็นวันที่อากาศร้อนชื้น เจ้าของห้องตัดสินใจเดินไปที่เตียงของนิดซึ่งเป็นจุดที่เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่สุดเขาก้มลงมองใต้เตียงหัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลความมืดที่อยู่ใต้เตียงดูดำมืดกว่าปกติราวกับว่ามันกลืนกินแสงที่พยายามส่องลงไป ทันใดนั้นเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็ตะโกนว่าเห็นบางอย่างขยับอยู่ใต้เตียงทุกคนรีบเปิดไฟฉายส่องลงไปและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขาหนีออกจากห้องทันที ใต้เตียงนั้นไม่ได้มีเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหวเท่านั้นแต่ยังมีสิ่ง ที่ดูเหมือนเงารูปร่างคล้ายคนนอนขดตัวอยู่เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างและเมื่อไฟฉายส่องผ่านดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่งก็เปิดขึ้นจ้องมาที่พวกเขาก่อนที่เงานั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ราวกับจะพุ่งมาจู่โจม เจ้าของห้องเช่าและเพื่อนบ้านวิ่งออกจากห้องด้วยความตกใจสุดขีดไม่มีใครกล้ากลับไปที่ห้องนั้นอีกเลยสถานที่แห่งนั้นกลายเป็นห้องร้างผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆต่างพากันเล่าลือว่ามีบางอย่างที่ชั่วร้ายอาศัยอยู่ใต้เตียงและมันกำลังรอเหยื่อคนต่อไป หลายปีผ่านไปห้องเช่านั้นถูกปล่อยทิ้งร้างจนกระทั่งวันหนึ่งมีหญิงสาวคนใหม่ชื่อเมย์ย้ายเข้ามาพักที่ห้องนั้นด้วยความไม่รู้ถึงตำนานที่น่ากลัว เธอคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นเพื่อหลอกคนแต่ในคืนแรกที่เธอเข้านอนเสียงขยับใต้เตียงก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เงาดำใต้เตียงยังคงคืบคลานอยู่ในความมืด และไม่เคยหยุดตามล่าใครก็ตามที่กล้าก้าวเท้าเข้ามาในห้องนั้น หลังจากเมย์ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเช่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน เธอก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆใต้เตียงตั้งแต่คืนแรกแต่ในตอนแรกเธอไม่ใส่ใจมากนักคิดว่าคงเป็นหนูหรือสัตว์เล็กๆอย่างที่มักเกิดขึ้นในห้องเก่าทั่วไป คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังนอนอยู่เสียงขยับใต้นั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิมเมย์เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองมาจากใต้เตียงเมื่อเธอก้มลงมองความมืดที่อยู่ใต้เตียงดูลึก และมืดจนเธอรู้สึกหนาวสถาน เธอพยายามหลับตาข่มความกลัวแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นใกล้มากขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างสัมผัสขาของเธอเมย์ตื่นตัวทันทีและเมื่อเธอเปิดไฟและมองไปรอบๆไม่มีอะไรอยู่ในห้องนอกจากความว่างเปล่า ในคืนนั้นเมย์เริ่มมีฝันร้ายฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบางสิ่งบางอย่างจากใต้เตียงลาก ลงไปในความมืดหญิงคนนั้นส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบไปเมย์ตื่นขึ้นมาในอาการหวาดกลัวและรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างต้องการจะสื่อสารกับเธอ เธอเริ่มสืบค้นเรื่องราวของห้องนี้และพบว่ามีหญิงสาวหลายคนที่เคยอาศัยอยู่ในห้องนี้และพวกเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับเหมือนกับนิดหญิงสาวคนสุดท้ายที่เคยอาศัยอยู่ก่อนเธอไม่รู้ว่ามีบางอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือแต่มันยังคงถูกกักขังอยู่ในเงามืดใต้เตียง คืนสุดท้ายของการเผชิญหน้ามาถึงเมย์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับวิญญาณที่อยู่ใต้เตียงเธอจุดเทียนและสวดมนต์ภาวนาขอให้ดวงวิญญาณของนิดได้ไปเกิดใหม่ ขณะที่เธอสวดมนต์นั้นความหนาวเย็นในห้องก็ค่อยๆหายไปเสียงขยับใต้เตียงก็เงียบสงบลง เมย์รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ยกออกจากห้องนั้นและในวินาทีนั้นเงาดำที่เคยหลอกหลอนใต้เตียงก็หายไปเหลือเพียงความเงียบและความสงบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนเมย์รู้สึกได้ว่าวิญญาณของนิดได้หลุดพ้นจากความทรมานและไปสู่ที่ที่สงบสุขแล้ว หลังจากคืนนั้นเมย์ไม่เคยได้ยินเสียงขยับใต้เตียงอีกเลยห้องที่เคยถูกหลอกหลอนด้วยเงาดำกลับกลายเป็นสอ ในคืนหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากความเจริญมีใบบันทึกสีเหลืองเก่าๆใบหนึ่ง ที่ถูกทิ้งไว้ ในห้องเรียนร้างใกล้ป่าช้าไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนหรือใครเป็นคนเขียนแต่มันกลับเป็นที่เล่าลือว่าผู้ใดที่ได้สัมผัสใบบันทึกนี้จะพบกับเหตุการณ์ลี้ลับน่าสะพรึงกลัว มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ยินเรื่องนี้และคิดจะลองท้าทายความกลัวพวกเขาพากันไปที่ห้องเรียนร้างในคืนที่ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วทั้งหมู่บ้านเมื่อพวกเขาเจอใบบันทึกที่ถูกทิ้งไว้กลางห้องทุกคนต่างรู้สึกถึงบรรยากาศเย็นเฉียบที่แทรกซึมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวแต่ไม่มีใครกลัวพวกเขาเริ่มเปิดใบบันทึกอ่านข้อความในใบนั้นเลือนลางคล้ายจะถูกเขียนด้วยเลือดสีดำสนิท ทันใดนั้นไฟฉายของพวกเขาก็ดับลงเสียงฝีเท้าหนักๆดังอยู่รอบตัวแต่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกขณะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาออกมาจากใบบันทึกเสียงที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ฟังดูเหมือนเสียงโหยหวนของวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในอีกโลกหนึ่ง นักเรียนคนหนึ่งพยายามโยนใบบันทึกทิ้งแต่มือของเขาแข็งค้างไม่สามารถขยับได้ร่างกายของเขาราวกับถูกควบคุมพวกเขาทุกคนเริ่มเห็นเงาสีดำปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง เงานั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจนเต็มไปทั่วห้องเหมือนกับว่ามันจะกลืนกินทุกสิ่งเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นสั่นสะท้านไปถึงกระดูกสันหลังของทุกคน พวกเขาไม่เคยออกจากห้องเรียนร้างนั้นเลย เสียงหัวเราะที่เยือกเย็นนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆราวกับกำลังกลืนกินความหวังทั้งหมดนักเรียนทั้งกลุ่มยืนตัวแข็งทื่อหายใจไม่ออกสายตาจ้องไปยังเงาดำที่เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ แต่แล้วในช่วงขณะที่ความกลัวท่วมท้นหนึ่งในนักเรียนก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าคว้าใบบันทึกนั้นขึ้นมาแล้วฉีกขาด ทันทีที่ใบบันทึกขาดออกเป็นชิ้นๆเสียงหัวเราะก็ดับหายไปเงาดำ ก็เริ่มสลายหายไปในความมืดของคืนฝนตกทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนักเรียนทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจและโล่งใจร่างกายที่เคยแข็งทื่อก็เริ่มขยับได้อีกครั้ง พวกเขารีบวิ่งออกจากห้องเรียนร้างนั้นอย่างรวดเร็วฝ่าฝนที่ตกหนักจนถึงหมู่บ้านเมื่อกลับถึงบ้านแต่ละคนต่างไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอีกเลยไม่มีใครกล้าหวนกลับไปยังห้องเรียนร้างนั้นอีก อย่างไรก็ตามเช้าวันถัดมาเมื่อมีคนผ่านมาในห้องเรียนร้างที่พวกเขาไปเยือนก็พบกับใบบันทึกที่ดูเหมือนไม่เคยถูกฉีกขาดนอนนิ่งอยู่กลางห้องเช่นเดิมสะอาดสะอ้านและเงียบสงบราวกับว่ามันยังรอคอยใครสักคนที่จะมาสัมผัสมันอีกครั้งบ้านโนราณหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกทางภาคใต้ของประเทศไทยมีบ้าน หลังหนึ่งที่เรียกกันว่าบ้านโนราตั้งอยู่โดดเดี่ยวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะเชื่อว่ามีบางอย่างอันตรายแฝงตัวอยู่ที่นั่นบ้านหลังนี้เคยเป็นของตระกูลเก่าแก่ที่มีเชื้อสายเป็นโนราศิลปินและนักเต้นผู้มีความเชื่อมโยงกับวิญญาณบรรพบุรุษแต่เรื่องเล่าขานกันมาว่าครอบครัวนี้ถูกคำสาปที่ไม่อาจหลบหนีได้ หลายปีก่อนเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับคนในตระกูลนี้ทุกคนเสียชีวิตอย่างปริศนาหัวหน้าครอบครัวหญิงสาวคนสุดท้ายของตระกูลถูกพบในสภาพแขนขาบิดเบี้ยวด้วยท่ารำโนราที่บิดเบี้ยวและมีเสียงเรียกเรียกวิญญาณดังขึ้นทุกค่ำคืนจนกลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านพูดถึง วันหนึ่งนัทชายหนุ่มผู้มีความเชื่อในวิทยาศาสตร์และไม่สนใจเรื่องลี้ลับได้เดินทางมายังหมู่บ้านนี้เพื่อศึกษาเกี่ยวกับตำนานของบ้านโนรานัทได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านแต่เขาไม่เชื่อเขาตัดสินใจจะไปค้างคืนที่บ้านโนราเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าคำสาปและวิญญาณที่ชาวบ้านเล่าเป็นเพียงแค่เรื่องแต่ง ในคืนแรกที่นัดพักอยู่ในบ้านนั้นเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเสียงระนาดที่เล่นเพลงโนราดังแว่วๆมาจากห้องเก็บของเก่านัดคิดว่ามีคนแอบเข้ามาเล่นดนตรีเขาจึงเดินไปสำรวจแต่กลับพบเพียงความเงียบและห้องที่ว่างเปล่าแต่ในจังหวะที่เขาหันหลังกลับเสียงของระนาดกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นใกล้ตัวพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ก้าวเบาๆนัดหันไปอย่างรวดเร็วและพบกับร่างของหญิงสาวในชุดรำโนรายืนอยู่กลางห้องเธอเคลื่อนไหวช้าๆในท่าทางการรำที่บิดเบี้ยวแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและทุกข์ทรมานนัดพยายามจะหนีออกจากบ้านแต่ประตูและหน้าต่างทั้งหมดกลับถูกปิดแน่นเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมาตามลมรำรำต่อไป นัทพยายามหนีแต่ทุกครั้งที่เขาหันหลังเสียงระนาดและเสียงฝีเท้าของเธอก็ตามมาใกล้ขึ้นทุกครั้งวิญญาณของหญิงสาวโนราไม่ได้ต้องการเพียงแค่ให้เขารำต่อแต่เธอต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นไปตลอดกาล นัทเริ่มหายใจหอบหนักสับสนและหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาพยายามหาทางออกจากบ้านที่เหมือนกลายเป็นเขาวงกตเสียงระนาดและเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะนัทรู้ว่า หากเขาอยู่ในบ้านนี้นานกว่านี้เขาอาจจะไม่มีทางหนีออกไปได้อีกเลย เขาพยายามวิ่งขึ้นไปยังชั้นสองหวังว่าจะหาทางหนีออกไปทางหน้าต่างแต่ทุกบานหน้าต่างกลับถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนาเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขังเขาไว้ในนี้วิญญาณหญิงสาวในชุดโนรายังคงตามติดมาเรื่อยๆแม้ร่างกายของเธอจะเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแต่ในทุกก้าวที่เธอรำกลับสร้างความรู้สึกกดดันและความตื่นกลัวให้กับนัทมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเสียงระนาดเริ่มดังกระหึ่มราวกับว่ากำลังเล่นเพลงโนราบทสุดท้ายนัทก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเริ่มรู้สึกหนักอึ้งเขามองลงไปที่เท้าพบว่ามันถูกบังคับให้เคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงเหมือนบางอย่างกำลังครอบงำร่างกายของเขาบังคับให้เขารำตามไปอย่างไม่สามารถควบคุมได้ทุกครั้งที่เขาพยายามหยุดขาและแขนของเขาจะเจ็บปวดราวกับว่ากระดูกกำลังจะแตก เสียงกระซิบรำต่อไปยังคงดังในหัวของเขาวิญญาณหญิงสาวโนราค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้นนัทรู้ตัวว่า หากเขารำต่อไปเขาอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนี้ไปตลอดกาลแต่เขาไม่สามารถทนความเจ็บปวดและแรงบังคับนั้นได้อีกต่อไป ในช่วงเวลาที่เขาเกือบจะยอมแพ้นัทนึกถึงคำบอกเล่าของชาวบ้านเรื่องโนราเขาจำได้ว่าการรำโนราเป็นพิธีที่เชื่อมโยงกับวิญญาณและบรรพบุรุษแต่ก็มีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่า หากใครสามารถรำจบสมบูรณ์ได้วิญญาณที่ถูกคำสาปอาจจะได้รับการปลดปล่อย ด้วยความหวังสุดท้ายนัทตัดสินใจลองรำโนราให้จบสมบูรณ์ตามที่เคยเรียนรู้จากการอ่านเอกสารและศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเขาพยายามใช้แรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดควบคุมร่างกายของเขาให้รำท่าทางที่ถูกต้องเสียงเพลงระนาดที่เคยบิดเบี้ยวเริ่มเปลี่ยนไปเสียงดนตรีเริ่มสงบลง หญิงสาวโนราค่อยๆหยุดรำและมองดูนัทที่พยายามรำต่อจนจบเมื่อท่าสุดท้าย ถูกทำให้เสร็จสิ้นวิญญาณหญิงสาวเริ่มจางหายไปดวงตาของเธอไม่แสดงความโกรธแค้นอีกต่อไปแต่เป็นแววตาของความโล่งใจและขอบคุณก่อนที่เธอจะเลือนหายไปในอากาศพร้อมกับเสียงระนาดที่เงียบลง นัทล้มลงด้วยความเหนื่อยล้าและรู้สึกเหมือนทุกอย่างกลับสู่ความสงบเมื่อเขาลุกขึ้นมาอีกครั้งบ้านโนราดูเหมือนจะกลับมาสงบเงียบและปราศจากบรรยากาศอันน่ากลัวเขาเดินออกจากบ้านหลังนั้นด้วยความรู้สึกว่าเขาได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในคำสาปมาเป็นเวลานาน แม้จะผ่านเหตุการณ์อันน่ากลัวนี้มาได้แต่นัทก็รู้ว่าตำนานของบ้านโนรายังคงอยู่หากมีใครเข้ามาในบ้านนี้โดยไม่เข้าใจความลึกลับของมัน วิญญาณของโนราอาจจะกลับมาอีกครั้ง